มาค่ะทุกคนค่ะอาหารวันนี้เสร็จแล้วค่ะกินแบบนี้ล่ะค่ะยำมาม่าหมูยอค่ะ มามามาค่ะมาแซ่บด้วยกันเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์พาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องป่องปายสู้ขู่สุขคนนะจ๊ะมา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  มาแซ่บด้วยกันเลยค่ะว่าได้อะไรกินค่ะวันนี้ ยำมาม่าหมูยอค่ะ มาแซ่บด้วยกันเลยค่ะ ผักก็จะมีผักสลัดนะคะ คล้ายๆกระหล่ำนะคะกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็แตงกวาแล้วก็สะระแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บน้ำกันเลยค่ะมา อร่อยอยู่ค่ะบางวันกลางวันก็กินแบบนี้นะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของพระราชาของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะหรือฮอลแลนด์นะคะ ปกติทุกปี จะเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่ค่ะตามคาเฟ่ตามบาร์จะมี เวทีคอนเสิร์ตรอบเมือง4เวที5เวทีนะคะเมืองของโตโต้ก็ มามีนักร้องมาโชว์นักร้องดังมาบ้างที่เวทีกลางตรงโบสถ์เก่านะคะ ปีนี้ก็เงียบตามเคยละค่ะตามสถานการณ์ โรคระบาดตอนนี้เนาะค่ะ รอลุ้นกันปลายปีต่อๆไปเพื่อได้เฉลิมฉลองได้สนุกสนานกันธรรมดาโตโต้ก็จะใส่หมวกสีส้มเสื้อสีส้มใส่ พวงมาลัยอะไรกัน เดินไปทางไหนก็จะเจอทั้งเพื่อนคนไทยบ้างอะไรบ้างทั้งฝรั่งบ้างเพื่อนของแฟนบ้างนะคะ สนุกกันเวทีนู้นเวทีนี้สั่งดื่มกันเฮฮาสนุกมากนะคะ ปีที่แล้วก็ไม่ได้จัดค่ะ แต่ปีนี้เห็นว่าในหลวงพระราชินีลูกเขาก็เสด็จกันอยู่แล้วค่ะแต่เขาก็จะถ่ายทอดทางทีวีนะคะปกติเขาจะไปเมืองนู้นทีเมืองนี้ทีแต่ละปีจะ หมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วก็จะเดินรอบเมืองตามพวกพระราชวงศ์ ต่างๆลูกพี่ลูกน้องพวกอะไรก็จะเสด็จตามมาเป็นขบวนนะคะจะเดินรอบๆเมืองกัน แต่ปีนี้ก็ไม่ค่ะ แต่เสด็จอยู่ค่ะ เสด็จเมืองเอ็นโฮเฟนแต่ก็จะเข้าไปในห้องสตูดิโอถ่ายทอดสดให้คนได้ดูกัน นะคะ นี่แหละค่ะ เจอกันทั่วโลกสะทกสถานกันหมด อยากจะนำเรื่องเดียวแนวเดียวกับพี่น้องปองไปค่ะสู่กันต่อไปนะคะ แล้วก็วันนี้ เขาก็จะเปิดแล้วนะคะ ห้างร้านจะเปิดแบบว่าไม่ต้องนัดล่วงหน้าค่ะ สามารถเข้าไปซื้อของได้เลยค่ะ ไม่ได้นัดเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนได้นัดก่อน ว่าได้ประเมินก่อนว่าจะเข้าได้กี่คนกี่คน แต่โตโต้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเขาจะทำกันยังไง อาจจะมีคนเฝ้าหน้าประตูให้ต้องจำกัดใส่หน้ากากหรือว่าล้างแอลกอฮอล์หรือทำแบบไหนแบบ เข้มงวดขึ้น แต่ห้างร้านเปิดแล้วค่ะ วันนี้แล้วก็คาเฟ่บาร์ ร้านอาหารเปิดแล้วค่ะ แต่ พวกร้านอาหารพวกคาเฟ่ ขอโทษค่ะ ให้นั่งได้เฉพาะข้างนอกอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ เห็นเขาตั้ง เมืองเขามาวัด ที่ไอ้พวกคาเฟ่ที่รอบๆโบสถ์นะคะ ออกมา ไกลพอสมควรค่ะให้คนได้ตั้งเก้าอี้ออกมาล้นออกมาตามถนนหนทางนะคะ เพราะเขาจะเน้นเฉพาะข้างนอกเท่านั้นค่ะ แล้วก็โต๊ะละ2 คน แต่ถ้ามากับลูกกับอะไรต้องมีญาติพี่น้องจริงๆเดี๋ยวเขาจะเช็คกันแบบไหนไม่รู้ได้ยินว่าร้านอาหารก็จะทำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวโตโต้ก็จะหาเดินดูเหมือนกันนะคะช่วงบ่ายๆว่าเป็นแบบไหนนะคะ นี่แหละค่ะก็อัปเดตให้กันฟังหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับสถานการณ์โควิดของประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ณตอนนี้ค่ะ แล้วก็เคอร์ฟิว จากวันนี้เป็นต้นไปไม่มีเคอร์ฟิวแล้วนะคะ ปกติถึงแค่แต่ก่อน3 ทุ่มทีนี้เขาล้นมาได้อีก 2-3 อาทิตย์ว่าถึง4 ทุ่ม ทีนี้ก็เลยไม่มีเคอร์ฟิวลองดูซิว่าเป็นแบบไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางโรงพยาบาลก็ออกมาประท้วงเหมือนกันนะคะว่ารัฐบาลก็เปิดเร็วเกินไปเพราะ โรงพยาบาลหลากหลายโรงพยาบาลยังเต็มอยู่นะคะกับผู้ป่วยโควิดโคโรนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เร่งฉีดวัคซีนกันไปนะคะแฟนของโตโต้ก็บอกอยู่ค่ะ ถ้าคนได้ฉีด 60-70% ขึ้นไปนะคะถึงจะสู้กับโรคตัวนี้ได้ นะคะทางออกที่ดีที่สุดก็คือต้องฉีดวัคซีนกันณตอนนี้นะคะ เราก็ได้แต่หวังเนาะค่ะ ได้ฉีดวัคซีนได้อะไรดีขึ้นเผื่อเราได้บินไปเมืองไทยได้กลับไปเยี่ยมบ้านพ่อแม่พี่น้องบ้าง แต่ถ้าสถานการณ์ทางเมืองไทยแย่ ทางยุโรปทางคนที่มาอาศัยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนทางฮอลแลนด์เหมือนกันอย่างโตโต้ก็ปีหน้าก็ไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็ลุ้นกันไปเป็นทอดๆว่าระบบของแต่ละประเทศว่าจะทำกันยังไงจะเปิดมาลักษณะไหน จะช่วยประชาชนยังไงนะคะ ยาวัคซีนที่นี่ ก็มีอยู่4ประเภทนะคะ มี4ชื่อเหมือนกันโตโต้ก็จำชื่อไม่ค่อยได้ค่ะ ไฟเซอร์กับอะไรนิก้ากาอะไรนี่แหละค่ะอันหนึ่งแล้วก็ จัดเส้นหรืออะไรนี่แหละค่ะเขาก็จะประเมินตามอายุว่าอายุเท่านี้ถึงนี้ฉีดตัวนี้อายุเท่านั้นถึงนั้น ฉีดตัวนั้น มันก็คือทางออกที่ดีที่สุดค่ะทุกคนค่ะ กลัวเราก็รู้ว่ากลัวอยู่หรอกค่ะ ถ้าเราไม่ฉีดเราก็จะเดินจะเหินจะท่องเที่ยวจะขึ้นเครื่องบินขึ้นรถไฟขึ้นอะไรต่างๆอีกหน่อยเขาก็จะมี ข้อจำกัดค่ะถ้าใครไม่ฉีดวัคซีนก็จะไม่ได้เข้าทำนู่นทำนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทางเมืองนอกก็จะทำกันลักษณะนั้นคิดว่านะคะ นี่แหละค่ะร้ายแรงกว่าสงครามก็คือโรคระบาดนี่แหละค่ะเราต่อสู้กับอากาศนะคะทุกวันนี้ มาถึงยุคคนกลัวคนตื่นคนนู่นนี่นั่นสิงสาราสัตว์สบาย นกกาเขาไม่ได้กลัวเขาบินเหินตามสบายแต่เรานะสิ การที่เราเข้ามาอยู่แต่ในบ้านรัฐบาลขอความร่วมมืออยู่บ้านนะอยู่บ้านนะก็เหมือนเราเข้าเป็นอยู่ในกรงนะคะถ้าเปรียบเสมือนนกนะคะ นกได้บินเหินอยู่ข้างนอกแต่คนได้เข้ามาอยู่ในกรงแทนประมาณนั้นค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ มีข่าวสารอะไรก็มาพูดให้กันฟังเรื่อยนะครับพี่น้องค่ะ เรื่องยอดติดมันมีอยู่ทุกวันอยู่แล้วค่ะทางต่างประเทศทาง เมืองโตโต้ก็เหมือนกันวันละ200-300 คน แต่ถ้าไม่ได้หลมหมอนนอนเสื่อจริงๆก็ไม่สามารถต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลนะคะทางยุโรปต้องดูแลตัวเองที่บ้านเอากินยาพาราไปปวดหัวตัวร้อน ดูแลตัวเองที่บ้านไปนะคะ อย่างบ้านเรามีสมุนไพรอะไรฟ้าทลายโจรบ้างน้ำขิงบ้างกระชายบ้างอะไรบ้างแล้วก็กินกันเข้าไปค่ะ เพื่อเราป้องกันด้วยอะไรด้วยนะคะ ถ้าทางนี้คนติดขึ้นมาแล้วจะต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลหมดทุกคนโอ้ยป่านนี้ล้นโรงพยาบาลนานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไม่เหลือแล้วค่ะป่านนี้โรงพยาบาลคงจะล้นเพราะว่ามันติดขึ้นมาเป็นแสน เป็นแสนแสนคนนะคะยอดติดทั้งหมด อย่างพี่สะใภ้แฟนโตโต้ ก็เป็นมาแล้ว แฟนเขาก็เป็นมาแล้วเขาก็หายมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะอย่างเขาไม่เป็นหนักมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ค่ะ คนที่เป็นหนักโรคถึงปอดถึงอะไรแล้วนะคะถ้าออกจากโรงพยาบาลมาแล้วยังไงก็ต้องฟื้นฟูร่างกายอย่างน้อยเป็น เดือนๆนะคะ หลายเดือนเลยแหละกว่าจะกลับมาคืนเหมือนเดิมมันก็ยากนะคะเพราะถ้าโรคมันลงไปถึงปอดถึงอะไรแล้วนะครับ เราก็เป็นเหนื่อยง่ายไอบ้างอะไรบ้าง ง่ายๆต้องระวังร่างกายตัวเองตลอดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สู้กันต่อไปนะคะเรากลัวได้แต่เราก็อย่าตระหนกเกินเหตุนะคะเสพข่าวละข่าวแล้วก็เสพพอประมาณ ฟังด้วยอะไรด้วยแล้วก็ดูแลป้องกันตัวเองบ้าง ตามที่เราทำได้ไปย่านชุมชนแล้วก็ใส่หน้ากากบ้างอะไรบ้างนะคะ ตามที่รัฐบาลกำหนดไว้ตามที่สังคมนั้นๆระบุไว้นะคะ ทางโตโต้ทางเมืองฝรั่งเขาก็ปล่อยเราแล้วแต่เราจะคิดเอาเองนะคะ ส่วนมากเดินเหินข้างนอกถ้าไม่ได้ไปย่านชุมชนโตโต้ก็ไม่ได้ใส่หรอกค่ะแฟนก็ไม่ใส่เหมือนกันพวกหน้ากากนะคะ ถ้าย่านชุมชนนะใช่อยู่ค่ะเข้าเมืองไปตามห้างตาม สถานที่แออัดต่างๆนะคะ สู้กันต่อไปเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ